ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พดของกรมพัฒนาที่ดิน ผลิตภัณฑ์พดนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่ม ตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ กลุ่มที่ 1 จุลินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารและฮอร์โมนให้แก่พืช ได้แก่ สารเร่งซุปเปอร์พด.1 สำหรับผลิตปุ๋ยหมัก สารเร่งซุปเปอร์พด.2 สำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์ซุปเปอร์พด.9 เพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินกรด ดินเปรี้ยว จุลินทรีย์สำหรับพืชปรับปรุงบำรุงดินพด.11 เพิ่มมวลชีวภาพของพืชปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในดิน ปุ๋ยชีวภาพพด.12 จุลินทรีย์ที่สามารถสร้างธาตุอาหารให้ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืช พด.13 ไมคอไรซาสำหรับข้าวโพด กลุ่มที่ 2 จุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืช ได้แก่ สารเร่งซุปเปอร์พด.3 สำหรับผลิตจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อ สาเหตุโรครากและโคนเน่าของพืช สารเร่งซุปเปอร์พด.7 สำหรับผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืช พด.14 ไตรโคเดอร์มา
ควบคุมและยับยั้งโรคพืช
และกลุ่มที่ 3 จุลินทรีย์รักษาสิ่งแวดล้อม ได้แก่ สารเร่งซุปเปอร์พด.6 สำหรับผลิตสารบำบัดน้ำเสีย ขจัดกลิ่นเหม็น และกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญ